ไม่มีคิ้วอะ ว้า ฮัลโหล มาสายอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หน้าสดมาก กรีดอะไรเข็ม ใช่ค่ะโยนี่หน้าแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ ไม่มีคิ้วด้วย ฮัลโหล น่ารักจังเลยครับ อืม ทำไมหรอ ว้า วันนี้แค่ คงมาได้แบบเดียวเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนต่อ มาสายแบบเดียวตอนแรกคิดว่าแบบไม่น่าสายนะสุดท้ายก็มาสายจนได้ก็เลยแบบว่าอ้า แย่จัง ใช่ค่ะมาแล้วอ่า อืม วันนี้หน้าโลนมากเลย ยังไม่ได้ลงรูปเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวลงตอนบ่ายสามกันละกัน นี่เดี๋ยวนี่สิ มาไง <laughs> เพิ่ง ตื่นมาเลยค่ะแบบสดๆเลยแบบว่า ตอนแรกคิดว่าไม่น่าสายนะสุดท้ายก็สายจนได้ เสื้อดำคู่เลยอ่ะอ๋อ ปกติใส่สีดำอยู่แล้ว น่าจะ นี่ วันนี้น่ารักเหรอ วันนี้มาน่ารักเหรอ วันนี้ใส่แว่นเรารู้สึกคิ้วหายอะค่ะมันมีก้านอะ ใช่ไหมแล้วเมื่อคืนตาอักเสบด้วยแล้วแบบ ว้าว นอนไม่ได้เลย มีใครเป็นบ้างตาอักเสบ หวังว่าทุกคนจะได้ greeting อีก แล้วนะคะ หนู ส่งทยอยส่ง greeting ไปแล้ว ไม่รู้ เพิ่งตื่นเหมือนกันใช่ไหมฝนตกเปล่ามีใครฝนตกบ้างฟ้าผ่าแบบบูมเลย ชอบปกไลฟ์โอ้ขอบคุณค่ะนั่งทำอยู่ ช่วงหนึ่ง สวัสดี เป็นเริ่มเรียนกี่โมงอ๋อเฟมเริ่มเรียนตอนบ่ายสามจ้ะ เดี๋ยวพอแวะๆมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเรียนต่อ กล้องมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันเป็นฝ้ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ How to จัดการ ได้ละ แถวบ้านมืดมากเลยเหรอ วันหยุดห้ามเรียนนะจ๊ะ อ๋อไม่ได้ค่ะ <laughs> ติวสอบค่ะ เออ ช่วงนี้ติวสอบ หนูก็อยากหยุดเหมือนกัน แต่เขามีคนบอกว่าหยุดทั้งอาทิตย์เลยนี่แบบน้องแบบแพนเค้กอย่างเงี้ยหยุดทั้งอาทิตย์เลยหนูก็อยากหยุดบ้าง ต้องมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ แบบ จะบอกว่าหนูถ่ายคลิป TikTok เดี๋ยวเอาลง IG ฝากติดตามด้วย เราไม่มีหยุดค่ะเธอเซมค่ะ อ๋อ พี่คนนี้ ขอกำลังใจในการสอบหน่อย สู้ๆกับการสอบค่ะหวังว่าจะ ผ่านเย่คือทำไมมันหัวสว่างจัง หัวสะท้อนแสง เราจะผ่านการสอบไปได้นะ สู้ๆ พรุ่งนี้สอบ พระรามว้าวสอบพระรามเหรอ ว้า สู้ๆนะเอ้ยทำได้ทำได้ทำได้ แล้วท่าไม่ได้แล้วอะสอบพระรามออนไลน์เหรอ สุดยอด เพราะว่าล่าสุดเห็นเพื่อนเฟยไปเรียนโขนเองแบบ ไปเรียนที่บ้านครู ไปเรียนกี่โมงไปเรียน ไปสามค่ะเดี๋ยวคงน่าจะไปตอน59 จะตัวอย่างข้อสอบ เซม <laughs> เช่นกันค่ะ เหม่งจะท้อนแสงใช่ไหมหรือว่าหนูคิดว่าคนเดียวเนี่ย ไม่ได้ คือ ว่า มันก็เปลี่ยนช่องไม่ได้หรอ เรามานั่งคุยกับบูบี้ แค่นี้เฉยๆไม่ได้จะมาทำอะไรเป็นพิเศษ คิดถึง จะบอกว่า greeting มันอ่านยากตรงที่หนูเป็นคนพูดแล้วแข็งอ่ะมันแข็งแบบไร้อารมณ์แบบ <laughs> แบบรักนะคะเป็นรักนะคะแบบแข็งจริงๆอ่ะ วันนี้เดททอจังโอ้จริงเหรอ หนูรู้สึกว่าวันนี้น่าซิดมากนะกี่โมงแล้วเนี่ย อือหือ greeting เราขอฮูดแบบนี้ อ๋อพี่ จำได้หนูอ่านชื่อพี่ผิดด้วย <laughs> ตอนแรก เป็นคำว่าอิง ใช่ ผมคามิจังโฮซอครับ ว้า นี่หนูก็คามิเหมือนกันค่ะ อืม คิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดถึงอะไรแบบไร ก็ไปเห็นความหมายในเพลง อะไร อะไร I will missing you ป่ะของบางทันแล้วมันมีท่อนหนึ่งที่เจโฮปพูดว่าแบบว่า หวังว่าเราจะได้กลับมาเจอกันเนาะถ้าจำไม่ผิดนะแต่จำคำสุดท้ายได้ว่าแบบสัญญาอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะได้กลับมาเจอกันก็เลยคิดว่า เออมันก็ตรงกับพวกเราดีตรงที่ว่า สัญญานะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอะไรประมาณนั้น หลังจากโควิดประมาณนั้น โอ้ฟังแล้วร้องไห้เลย แต่เป็นเพลงใหม่ น่าจะเพลงใหม่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ คิดถึงคิดถึงอยากเจอแล้ว แล้วแม่ทุกคนก็คิดถึงแบบแฟนคลับตัวเองแหละก็เห็นบ่นๆอยู่หลายคนเลย ไม่ใช่แค่ Fame หรอก อืม พี่คิดว่าหนูจะสอบได้ไหมหนูไม่ได้เรียนออนไลน์ สอบได้นะ ถ้าสมมติว่าแบบติวมาก่อนอะจริง เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่อะหนูอันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อ พวกเราได้ครบแล้วเหรอ เป็นไปได้ยากจริง ทำไมวันนี้โรงเรียนเขาหยุดกันนะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อยากเจอแล้วอยากเจอเหมือนกัน ขอกำลังใจทำงานหน่อยสู้ๆนะคะ งานต้องเสร็จ <laughs> แล้วเราจะนอนได้ เย้ ฝนตกไหมคะฝนตกค่ะ เต็มเลย คิดถึงอยากเจอเหมือนกันอยากเจอเหมือนกัน อยากเจอมากๆด้วย โอ้ล่าสุดอะหนูตกใจว่าแบบทำไมหนูมีอันเนี้ย ก้อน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 ๆนี้เห็นไหม ก็คือมันเป็นกระดูกที่มันบลุดออกมา ขาวเกินเดี๋ยวได้ มองไม่เห็นอะมันแสงมันขาวเกินนี่นี่นี่ไอ้ตรงเนี้ย คิดว่าแบบมันขามันแบบว่า ผิดปกติป่ะเพราะตอนนั้นนะหักแขนแล้วก็กระดูกมันก็กอก กอกตรงเนี้ยก็เลยตกใจแต่สุดท้ายว่าปกติ แต่ว่ามันนูนออกมาผิดปกติเนี่ยทุกคนเห็นไหมเออมันนูนออกมา แต่สุดท้ายอ่ะ ทุกคนก็มี <laughs> ไปหาแม่แม่ขอดูมือหน่อยแล้วก็อ๋อแม่ก็มีนี่นะเรารอดแล้ว แล้วปกติทาครีมมันจะ เรียบผิวจะเรียบแต่ว่าครั้งนี้มันนูนๆออกมาก็เลยแบบ น่าจะคิดหนักเองมันเพิ่งเห็นนะคะ Fame กินข้าวเที่ยงยังข้าวเช้ายังไม่ได้กินค่ะ อยากดูช็อตกับพี่ Fame อยากดูช็อตเหมือนกันอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงกับการดูช็อตแต่ว่า ตัวเองจะเป็นยังไงแบบว่าเขินเกรงหรือว่าไงแต่ก็ จะพยายามไม่เกรง Greeting แบบ เสียงนี้ได้มาน่ารักมากเลย <laughs> อ๋อจะบอกว่ามันจะมีเลเวลทุกคนก็คือสมมติว่าใครขึ้นต้นด้วยคำว่าพี่ จะเสียงจะมีความ แบ๊วแล้วมีความสูงขึ้นแต่ว่าสมมติว่าชื่อว่าพี่ Fame อย่างเงี้ยอ่ะชื่อ Fame นะพี่ Fame ค่ะจะแบบว่า เสียงก็จะแบบ พี่ Fame เสียงประมาณนี้แต่ถ้ามีใครชื่อเป็นแบบเป็นน้องหรือว่าเป็นชื่อแบบ ชื่อธรรมดาก็จะได้แบบว่า Fame คะอย่างเงี้ยก็จะต่ำลงมาอัตโนมัติเลย หนูไม่รู้ทำไมหนูก็บอกเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็น มันมีทำโปรเจกต์จบอยู่เหนื่อยมากอู้ มันต้องเหนื่อยมากๆแน่ สู้ๆนะคะ มันมีสู้ๆอ๋อ จะมาโชว์ มีคนนึงบอกว่าหนูยังไม่เห็นคลิปเปียโนจะบอกว่ามันไม่ขึ้นหนูเพิ่งไปส่องมาอีกทีอ๋อเห็นแล้ว อยากเปิดโชว์ในนี้มากเลยอะแต่ว่ามันต้องฟุบหายไปก่อนอะจะเป็นไรไหมคะ แต่บอกว่าฟังแล้วนะ แต่ว่าคลิปกดเป็นเนาะน้องเน่งน้องเน่ง ลูก Fame จ๋า คิดถึงนะ Fame คิดถึงเหมือนกัน เฮ้ยเอาจริงค่ะงั้นหนูขอฟุบหายแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวขอ AirDrop ใส่ iPad ก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพิ่งหายไปนะ แบบฟุบ มันยังไงนะหนูประเด็น Come on baby อันยัง จะบอกว่าที่เมื่อกี้หายไปเห็นไหมคะ ทำไม <laughs> เจ้าตัวอยู่ด้วย ตาดา มีคนส่งมาให้ดู ได้ยินแค่เสียงเหรอโอ้แล้วเมื่อกี้พูดอะไรไปอ่ะ มันตลกดิ หนูดูแล้ว ได้ยินเสียงข้างหลังด้วยว่าแบบเหมือนอะไรได้เปล่าได้เปล่าอะไรสักอย่าง ขำจังหวะนั้นมาก ดีครับ Fame ดีค่ะ คลิปนั้นมีแฟนคลับส่งมาให้ แล้วเขาบอกครั้งที่แล้วไม่เห็นคลิปเป็นโนเขาหรอก็เลยไปส่องมาอีกที บางทีอ่ะบางคลิปวิดีโอจะมองไม่เห็นบางรูปด้วยก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าเหมือนเขาปิดอ่ะเหมือน IG มันปิดอ่ะแล้วก็บอกว่าแบบต้องยินยอมก่อนถึงจะ ดูได้แต่ว่ามันกดไปได้ กี่โมงแล้วอ่ะ เราเขินแล้วนะอุ๊บ อุ๊บ บูบี้เป็นไงบ้าง สบายดีไหมคะ อย่าเพิ่งติดโควิดนะ ไม่ให้ติดโควิด หนูก็ไม่อยาก ไม่ให้ติดโควิดทั้งนั้น ดูแลตัวเองด้วย โอเคนะคะ ช่วงนี้ คนติดกี่คนแล้วอะมันเยอะมากเลย ร้ายมาก เออเออ เออ น้องหนาวไหมคะ หนาวค่ะ แต่ก็ชอบน้องหนาวเหมือนกันนะ น้องหนาวน่ารัก สบายดีครับอยู่บ้าน ใช่ไม่มีใครอยู่บ้านจนแบบว่าแห้งไหมอะตอนนี้หนูแบบเฉาแล้วก็แห้งมากเลยแล้วแบบว่าอยากออกไปข้างนอก ได้ออกไปแค่ตอนที่แบบไปสนามบินสนามบินคนเยอะมากแล้วแบบ คือรู้สึกว่าสนามบินอันตรายกว่าที่อื่นอีกแล้วแบบ ไม่นะ ชีวิตฉัน ติดเธอแทนได้ไหม โอ้ ดูแลตัวเองด้วยห้ามติดเด็ดขาด อยากฉีดยา ก็ไม่อยากติดนะอยากเจอ Fame ตัวจริงโอ้ อยากเจอเหมือนกัน ใช่ ทำไมพูดแข็งจังเลยวันนี้ เอ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้มีคนพิมพ์มา ให้ Fame จำนวนคนที่ติด โอ้ มีคนติดโควิดแล้วเหรอ ว้าว สู้ๆนะ มันต้องหายมันต้องหาย อย่างวันหนึ่งก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ไหมมีใครได้ยินเสียงฟ้าร้องบ้างคะหนูนี่ปุ้มๆเลย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะได้ค่ะหนูจะรักษาตาหนูไม่ได้แล้ว มัน ว่าอะไรเดี๋ยวหัวหน้าโล้นด้วย เขาเรียกว่าเป็นคนตาอักเสบง่ายภูมิแพ้ขึ้นตา ใส่แว่นดีไหม เห็น Fame ตัวจริงแล้วที่ theater ชัดมาก <laughs> จะบอกว่าที่ theater สมมติอะ ถ้าหนูทำหน้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่าหนูยิ้มหรอกนะเพราะไม่ใช่ปกติไม่ใช่คนยิ้มแบบนั้น ที่ได้ทำหน้าอย่างเงี้ยเหนื่อยค่ะ แล้วคือหน้ามันจะหลุดเสมอ ตอนที่ทำหน้าอย่างนั้นใช่ เมื่อเช้ามีคนมาไลฟ์บ้างยังอะหรือว่าเป็น Fame แค่คนเดียว มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม Fame แพ้ฝุ่นเหรอใช่แพ้รุนแรงด้วยแต่บ้านเดี๋ยวบ้านแบบมีฝุ่นเยอะมาก เอ้ยเขาฟังตอนเที่ยงเหรอ แอบไปส่องที่เขาฟังก่อน ตุ้งดิ้ง เอาจะบอกว่าหลังจากที่เราไม่ได้ดูไลฟ์เจโฮป อย่าคิดว่าเราพลาด เขาไลฟ์ตอนถึงเที่ยงคืน <laughs> เพราะว่าตอนนี้แบบปิดจบไลฟ์ใช่ไหมหนูแบบว่า เจโฮปไลฟ์ต่อแล้วเจโฮปไลฟ์ต่อแล้วแล้วหนูก็ปัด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 ไปแล้วก็ดักไลฟ์ต่อ ว้าว รู้สึกดีมากแล้วสุดท้ายนะเขามาบอกว่าแบบไม่ได้มาแบบนานแล้วแบบคิดถึงแล้วหนูแบบ ใช่ค่ะพี่ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วหนูก็คิดถึงเหมือนกัน จะบอกว่า Fame อยากซื้อ hoodie แต่ทุกคน ช่วยเลือกลายหน่อย <laughs> ช่วยเลือกลายหน่อย ยำยำยำ ใส่แว่นเก็บทรงเหรอเด็กน้อยอะ โอเคคือทำไงมันไม่เห็นยี่ห้อแต่ก็ นี่ประมาณเป็นยี่ห้อเกาหลีค่ะ ว่าแสง มี สีเทา แล้วก็ มีสีดำ กับ มีสีขาว ถ้าถามว่าเอาตัวไหนดีคะ1 2 3เรียงเทาเทาดำขาว ช่วยเลือกหน่อยคือหนูอ่ะไม่คือหนูก็ไม่อยากซื้อ3ตัวไหม ค่อนข้างไม่ค่อยอยากซื้อ3ตัวอยากซื้อแค่แบบตัวเดียวแต่หาที่ชอบไม่ได้ชอบหมดเลย สีดำ สีดำเหรอ ว้าววันนี้ทุกคนชอบสีดำแล้วเนี่ย ฝนตกไหมฝนตกค่ะ ดำดำ โอ้ โอเคค่ะซื้อสีดำ จัดไปสีดำ เดี๋ยวเสร็จไลฟ์บี้จะทักร้านเจ้าของร้านเอ้ย เดี๋ยวทักเจ้าของร้านไป เอาสีดำเนาะ ได้ได้ เป็นไงคะบูบี้บอกอยากได้บูบี้ใส่แว่น บางคนก็น่าจะใส่แว่นใช่ไหมแฟนคลับหนูอะหนูก็เลยวาดแว่นให้ น่ารักไหม สรุปซื้อ2นะคะซื้อสีดำ ใส่ต้องเท่แน่ๆ เรามารอดูกันแต่อีกนานนะเพราะ pre-order นาน pre-order เกาหลีด้วย ล่าสุดคือ สั่งเฟรมาชอบสั่งของใช่ป่ะแล้วก็คือแบบว่ามีแบบพวก ทางแบบที่เขาส่งของอะเขาโทรมาหาว่าบ้านอยู่ไหนแล้วคืนเนี่ยเพิ่งตื่นไง เราก็แบบเหมือนหัวเป็นไรไม่รู้เหมือนสับสนว่าใครโทรมาพอรับสายปุ๊บไม่พูดค่ะ เพราะว่าแบบยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแบบสายมันเด้งรัวมากๆเลยประมาณนั้นนะ เขาบอกว่าอ้าวรับแล้วทำไมไม่พูดอะค่ะ แรงมากเลยแบบ พี่ใจเย็นค่ะหนูขอโทษ ปกติเป็นพี่ผู้ชายไม่เคยเจอพี่ผู้หญิงเลย โอ้ โอ้ไม่ได้แล้วอันนั้นใช่ จะสอบแล้วขอกำลังใจหน่อยงับ สู้สู้ ทำได้เด็กน้อย เด็กใช่ไหม เด็กน้อย ใครโทรมาเหรอเป็นคนที่แบบมาส่งของอะส่งพัสดุอะ แต่จำไม่ได้นะว่าอันไหน ช่วงนี้ก็ส่งของอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แรงเนาะ ใช่แรงมากหนูแบบ รับแล้วทำไมไม่พูดค่ะแบบเสียงแบบ get feel ไหมคะว่าดุแล้วอะเหมือนโดนครูดุอะหนูแบบ ก็เลยตอบกลับไปว่าค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เออ จะส่งได้แต่ช้ามากใช่ไหม กดสั่งของไปตั้งเยอะ ได้มา ศูนย์อันยังไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไรเข้าใจว่าช่วงนี้มันสถานการณ์โควิด ลำบากเลย ก็ สู้ๆพี่ๆทุกคนที่ทำงานแล้วก็ติดปัญหา แล้วก็พี่ๆทางแพทย์ด้วย สู้ๆนะ เห็นทางแพทย์แล้วก็ทางทุกอย่างลำบากมากสู้ๆนะครับ อยู่ม.ไหนแล้วคะอยู่ม.4จ้ะ กี่โมงแล้วเฮ้ย51อีก8 นาทีแล้วก็ต้องไปแล้ว อยู่เขตไหนเหรอ อยู่ในเขตที่ขึ้นสีแดงค่ะ ใช่ คือไปดูเลขไปรษณีย์มาแล้วก็เขาบอกว่าในพื้นที่นี้จะส่งแล้วไม่ค่อยได้อะ <laughs> มีของหนูด้วย ใช่ค่ะเขตสีแดง โอเคอาการเริ่มบอกอะแพ้อีกแล้วอะสู้เหมือนกัน เดี๋ยวคงต้องไปแล้วแต่ไม่อยากไปเลย หวังว่าจะเดี๋ยวลองถาม AR ก่อนว่าขอมาไลฟ์อีกรอบได้ไหมเพราะว่าวันนี้รับสายใช่มาไลฟ์บ่อยๆนะ ได้เลย แดงทุกเขตเลยเหรอ โอ้จริงเหรอ กินยาแก้แพ้ใช่ไหมไม่ได้มียาเฉพาะตัวหนูแบบไม่ได้เป็นอาการหนักอะแต่หน้าตาเหมือนร้องไห้เลย จริงๆ เปิดค้างไว้เลยโอ้ไปทำงานกันนะมันได้ไปบ่อยได้เลย ของต้องกี่โมงแล้ว ตอนนี้จมูกแดงแล้วเล็กน้อยค่ะ ขอกำลังใจในการทำงานได้ไหมคะอ๋อ พี่เหรอ อ๋อเพิ่งเห็นชื่อ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ เป็นเพจที่พี่DM มาแล้ว สู้ๆค่ะ ก็คงต้องไปจริงๆแล้ว ไม่น่าไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ